売られた喧嘩は買う主義だ。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปรีวิวในส่วนของการใส่การ์ดเสริมนะครับ ว่าเราควรจะใส่การ์ดอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเราควรจะแบบมีการตัดสินใจนะครับ ในการเลือกการ์ดยังไงนะฮะ ก็นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
お前が何と言おうが、
อย่างแรกนะครับที่ต้อง
俺は俺のゼロ地点
ใช้ในการเลือกการ์ดมาใส่ให้ตัวละครของเรานะ
貫くだ。仲間を見捨てるような奴に
อย่างแรกนะครับก็คือชุดเซตครับ
今後では任せられぬ。
ชุดเซตนะครับก็คือสิ่งที่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆนะ เพราะว่าชุดเซตที่ดีนะครับ ก็จะให้พลังเราที่เยอะมากๆนะ
ハリセンがサボテンにしてやる。
อย่างนี้นะฮะผมก็ใส่เป็นชุดเซต 222นะครับ ก็คือมีในส่วนของสุดยอดกองกำลัง2ใบนะครับ มีความหยิ่งของนักรบนะครับ2ใบ แล้วก็สำนึกผู้สืบทอดอีก2ใบนะครับ ผมใส่ให้เบลเฟกอร์เนี่ยผมก็ควรจะใส่เซต cri เซตโจมตีเซตนักดาบอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าบางทีนะผมมองว่าในส่วนของไฟดับเครื่องชนอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าสำคัญพอสมควรเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับการที่เราจะเลือกชุดเซตใส่ให้ตัวละครของเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ดังนั้นก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องคอยดูนะ อย่างอันนี้ต่อไปนะครับก็คือจะต้องเป็นในส่วนของ option นะครับของการ์ดเสริม option นะครับก็คือออปพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นออปหลักออปรองนะครับ สิ่งที่เราจะไม่ต้องสนเกี่ยวกับ option นะครับก็คือการ์ดใบที่1นะครับใบที่3ใบที่5นะสำหรับออปหลักนะครับ เราไม่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ใบแรกจะเป็นออปหลักป้องกันเท่านั้นนะครับ ใบ2จะเป็นออปหลักในส่วนของป้องกันเท่านั้นนะ ใบแรกขออภัยครับเป็นโจมตีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใบ5นะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่เป็น HP เท่านั้นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ option หลักนะครับของตัวละครของเรานะ ก็อย่างตัวของเบียคุรันนะครับอย่างนี้ก็คือ
ハリセンがサボテンにしてやる。
ส่วนของออฟรองนะ อย่างใบแรกนะครับ มันจะค่อนข้างผมมองว่าดีนะ ก็คือโจมตีนะครับ โจมตี โจมตีแม่น cri damage แล้วก็บล็อกนะ ในส่วนของโจมตีแม่นนะ ผมก็จะเอาไว้ใช้กับเวลาเจอซึนะอะไรพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะสำหรับใบออฟของเบียคุรันใบนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่เรียกว่า ก็มันสามารถใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะ critical นะครับ 55% อันนี้ความจริงผมมองว่านะ ผมควรจะไปแบบรีหาเซตอื่นเลยนะ ที่มีแต่ cri damage แล้วนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเบียคุรันของผมนะครับ อัตรา critical เนี่ยที่ได้มาจากตรงนี้นะครับ 92% นะครับ แล้วก็รวมกับของปกติอะไรพวกนี้อยู่แล้วกลายเป็นนี่นะฮะ
過去からの贈り物が届いたよ。
cri 100% นะครับ ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่จะปั้นตัวละครนะ แล้วมาไม่ได้ดูตรงนี้นะ ผมมองว่า critical นะครับ 70% ถือว่าพอแล้วนะ แต่เบียคุรันผมยังขี้เกียจไปแก้การ์ดเสริมมันนะครับ เพราะว่าหลักๆก็ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะ ก็จะ เก็บทิ้งไว้นะครับสำหรับตัวละครของเจ้าเบียคุรันนะ ก็ส่วนในส่วนของเซตการ์ดนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับ 20 กว่าเซตการ์ดนะ ถ้านับไม่ผิดเหมือนจะเป็น 26 นะครับ จากที่ผมเคยนับมานะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับแต่ละเซตนะครับ ก็ในช่วงอันแรกนะครับ ก็จะเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละอันเลยนะ ก็อันแรกครับศึกแห่งมือขวานะครับ ก็โกคุเดระกับในส่วนของยามาโมโตะนะ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นฟื้นฟูไฟดับเครื่องชน 30 นะ ก็คือในส่วนของไอ option ของเอฟเฟกต์2เซตนะครับ ก็คือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกฟื้นฟูไฟนะครับ มีโจมตี มี critical นะครับ 15%เพิ่ม HP อะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับ ก็นี่เลยนะ ในส่วนของประมาณช่วงแรกๆนะ ก็จะเรียกว่าเป็นฟื้นฟูไฟนะครับ เกือบทุกอันเลยนะ อันนี้ก็เป็นฟื้นฟูเกตนะครับ หรือว่าน่าจะเป็นในส่วนของที่เป็น ulti นะ ที่เป็นวงๆตรงนั้นนะครับ ก็เป็นฟื้นฟูเกตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟื้นฟูเกตเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้นะครับเป็น การ์ดที่คนใช้เยอะนะ ผมก็จะต้องบอกว่าผมจะอธิบายในส่วนของอันที่คนใช้เยอะกันก่อนเลยนะ ใบแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของศึกมือขวาครับ อันนี้นะ ก็คือฟื้นฟูไฟดับเครื่องชนนะครับ หรือสุดยอดกองกำลัง อันนี้ก็จะใช้ได้นะครับ คนก็จะใช้ค่อนข้างเยอะนะ ที่เหลือก็จะใช้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ต่อไปก็คือ 2 นักดาบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโกคุเดระนะครับ เอ้ยขออภัยครับ ก็คือเป็นในส่วนของยามาโมโตะกับสควอลโลนะครับ นี่เลยนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับชุดการ์ดนี้นะครับ มีการที่เป็นเพิ่มโจมตีนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายต่อเนื่องนะครับเป้าหมายจะได้รับสถานะบาดเจ็บนะครับ ก็คือจะโดน damage เพิ่ม 30% นะ คล้ายๆการตีของสควอลโลเลยนะ ถ้าเราใส่เซตการ์ดนี้นะครับ 4 อันนะ บวกกับไอเซต cri นะครับสำนึกผู้สืบทอดนะ อีกสัก 2 อันนะครับ ก็น่าจะเรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เหมือนมีสควอลโลมาอยู่ในทีมอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครธาตุอัศนีเกือบทั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็นนี่นะครับ เริ่มชาร์จพลังอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็นของตัวละครธาตุอัศนีเท่านั้นนะครับ ที่ผมมองว่าน่าใส่นะ ต่อไปนะฮะก็คือผู้พิทักษ์ในยามที่ต้องการนะครับ อันนี้จะมีเพื่อนๆนะครับ หลายคนจะชอบใส่นะ ก็คือนี่เลยนะ เมื่อ HP ต่ำกว่า 20% นะครับ จะสร้างโล่ดูดซับ damage 20% นะครับ แล้วก็รับเอฟเฟกต์อมตะต่อเนื่อง 10 วินะครับ ก็ดีนะสำหรับเซตการ์ดนี้น่าใส่ให้ตัวของซึนะภาคอนาคตนะครับ หรือตัวแท้งทั้งหลายนะ เช่นในส่วนของเจ้าซันซัสนะ แล้วก็จิตวิญญาณสุดขั้วนะ อันนี้บางคนก็จะใส่นะ แต่ว่าผมไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เลยนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ แล้วก็เป็นเซตการ์ดที่ผมเรียกได้ว่าคนใช้น่าจะเยอะมากๆนะ เพราะว่านี่นะครับเป็นรูปของเจ้าซึนะนะครับกับวองโกเล่พรีโมนะครับรุ่นที่ 1 นี่เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเซต critical 15%นะครับ 4 อันก็จะเป็นเมื่อ cri นะมีโอกาส 40%สร้างความเสียหายให้ศัตรูสูงสุด 2%นะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงไม่เกิน 80% พลังโจมตีนะครับ ก็สามารถใส่อีกอันนึงนะครับ ความหยิ่งยโสของนักรบนะ อันนี้เลยนะ ก็จะเป็นอันนี้นะ แต่ว่าคนจะไม่ค่อยนิยมใส่เซต4กันนะ เพราะว่าฟื้นฟูไฟดับเครื่องชน2แต้ม ซึ่งผมมองว่าไม่ได้ดีมากนะครับคำสั่งสอนของอาจารย์นะครับ อันนี้ก็ครินะครับ อันนี้ก็คริ สำหรับบางคนนะที่ผมเคยเห็นเขาชอบแบบ ทำการแบบเรียกว่าประหยัดงบประมาณอะไรพวกนี้นะครับ ในการใส่นะ ก็ชอบจะเห็นเป็นในส่วนของสำนึกผู้สืบทอด2ใบนะครับ ความหยิ่ง2ใบ แล้วก็ monster อีก2ใบนะ เพื่อที่ได้ critical นะครับ มาทั้งหมด 45% โดยพื้นฐานเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝึกฝนหมดดับเครื่องชนกับความได้เปรียบในการป้องกันนะ ก็เป็นการ์ดน่าจะใหม่มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดังนั้นนะ แล้วก็คนจะไม่ค่อยได้ใช้กันเยอะมากสักเท่าไหร่นะสำหรับ2เซตการ์ดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตการ์ดที่น่าใช้นะครับในช่วงนี้นะ แล้วก็คนใช้เยอะนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะขอไปทำการสุ่มการ์ดเล่นๆนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ไปดูกันที่เบลเฟกอร์นะว่าผมจะต้องแก้การ์ดใบไหนบ้างนะครับ ที่น่าแก้บ้างนะ ก็ใบ1โอเคนะครับ ใบที่2โจมตีโจมตีป้องกัน cri cri damage นะ ผมมองว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ใบ3นะครับ ป้องกัน cri บล็อกป้องกันนะครับ ยังพอใส่ได้อยู่นะ เพราะว่าผมรีหามาหลายอันแล้วนะสำหรับอันนี้นะครับ ก็นี่แหละอีกอันนึงก็จะเป็นป้องกัน cri cri damage HP นะครับ แต่ว่าผมมองว่าเบลเฟกอร์นะครับ มันน่าใส่บล็อกมากกว่านะ ใบ4ครับ โจมตี cri HP โจมตีป้องกันนะครับ โอเคอยู่ HP นะครับ ป้องกันโจมตีแม่นหลบหลีกโจมตีนะครับ อันนี้น่าจะต้องแก้นะครับ ความหยิ่งและโสของนักรบนะครับ ในส่วนของ ใบที่5นะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะ ก็เรียกว่าโอเคมากๆแล้วนะครับสำหรับผมนะ ไม่ได้ว่าต้องหาแบบออฟที่แบบปราศจากป้องกันเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นเกมอื่นนะ ผมก็จะบอกว่า ในมุมมองของผมนะครับ เกมพวกนี้นะออฟที่ได้เป็นป้องกันนะ มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในความคิดผมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดของผมเพียงคนเดียวนะครับ ก็ไม่ได้ต้องยึดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็นี่เลยนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้ของอันนี้นะ เพราะมีทั้งป้องกันตีแม่นอะไรพวกนี้ ซึ่งผมมองว่าเบลเฟกอร์ไม่ได้ต้องการนะครับ มีหลบหลีกอย่างนี้นะครับ มีโจมตีติดมาแค่แถวเดียวอะไรแบบนี้ ผมจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ ผมจะตั้งงบไว้สุ่มสัก2ใบก็พอนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่เติมเงินอะไรพวกนั้นนะครับ ก็นี่นะฮะ ใบ5นะครับ ความหยิ่งยโสของนักรบ เดี๋ยวเอามาใส่ให้เบลเฟกอร์นะครับ
やめとけって。
นี่แหละนะ ไปที่ร้านการ์ดนะครับ อันนี้ก็คือวิธีหาการ์ดเสริมง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าเราเลเวลมาถึงตรงนี้นะ เราก็สามารถซื้อการ์ด5ดาวนะครับ ด้วยเหรียญได้นะ แต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ที่จะมาซื้อตรงนี้นะ ผมมองว่าไปสุ่มเองดีกว่านะ ก็นี่นะครับนี่ความหยิ่งของนักรบนะครับ ใบที่ 5 นะครับ ไปเลย HP cri damage นะครับ แล้วก็ป้องกันนะ ก็น่าจะพอใช้ได้นะ ต้องมาดูออฟสุดท้ายก่อนนะครับ ก็คือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าออฟเราไม่ครบนะครับ วิธีการก็คืออัพให้ถึงเลเวล
無駄な小細工なんてやめとけ。
7 นะครับ ถ้าถึงเลเวล 7 ปุ๊บนะครับ เราจะ
誰相手にしてるか分かってるの？
รู้ทันทีนะครับว่าออฟสุดท้ายมันจะเป็นอะไรนะ แบบอัตโนมัตินะครับ ก็นี่เลยนะ ผมจะอัพขึ้นไปให้ถึงเวล 7 นะครับ ก็ผมจะมาย่อยการ์ดทิ้งนะครับ เพราะช่วงนี้กระเป๋าก็เริ่มเต็มแล้วนะ ที่ของในเกมนะเขากระเป๋ามันจะชอบขึ้นว่าเริ่มเต็มแล้วนะฮะในช่วงนี้นะปึ๊บก็ย่อยทิ้งไปเลยนะครับ การ์ด4ดาวทั้งหลายเนี่ย ก็นี่นะฮะ กดไป 6 อันแล้วนะ เป็น 7 อันนะครับ ก็มันออกมาเป็นโจมตีแม่นนะ ผมก็มองว่ามันไม่น่าได้ใช้นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆนะ ผมก็จะใช้ใบนี้นี่แหละฮะ
無駄な小細工なんてやめとけ。
เดี๋ยวไป ลองสุ่มกันอีกสักใบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับการ์ดเสริมนะ
誰相手にしてるか分かってるの？
ก็เรายังน่าจะสุ่มได้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะ ปึ๊บไปครับ โจมตีป้องกันนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าอีก 2 อันเป็นพวก cri กับ cri damage ไอ้พวกนี้นะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะ ก็นี่เลยนะครับ ไปสุ่มกันเลย
春千本のサボテンにしてやる。
นี่เลยฮะไปที่การ์ดนะ แล้วเราก็หาอันที่เราเพิ่งสุ่มมานะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับสำหรับอันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะต้องไปย่อยในส่วนของการ์ด4ดาวแล้วนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ากระเป๋ามันใส่ไม่พอนะครับ ก็ เพราะว่ายังไงผมก็ใช้แต่การ์ด5ดาวอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้นะ ดังนั้นการ์ด4ดาวก็เรียกว่าย่อยทิ้งไว้ให้หมดยังได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะเก็บเอาไว้สักหน่อยนึงแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้มันหายไปหมดจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เวล8ไปแล้วนะครับ ออกมาเป็น cri damage นะครับ ใช้ได้เลยนะ แต่ติดป้องกันมาแถวหนึ่งไม่ได้เป็นไรมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ดังนั้นนะที่ผมมองว่าโอเค ดังนั้นผมจะขึ้นสักเวล10ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับปึ๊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 บนี่เลยฮะ ผมก็จะไม่ใช้ในส่วนของบัตร EXP นะฮะ เพราะว่าผมมองว่ามันเปลืองไปนะครับ ช่วงนี้นะ ก็เวล9แล้วนะครับ ก็ขึ้นเวล10ครับ ใส่ไปนะครับ มันจะลุ้นออฟลองนะครับ เพิ่มให้เราเราก็ได้โจมตีมาถือว่าดีนะครับ ไม่ใช่ป้องกันก็ดีมากแล้วนะ ก็นี่นะฮะ ใส่ไปเลยนะ เรียบร้อยครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ
俺王子だからさ。
ตัวละครของเรานะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่การ์ดสักใบหนึ่งเนี่ย
お前ら立ち者とは出来が違うんだよ。
พลังลดไปเยอะมากนะครับ อย่างใบหนึ่งเนี่ย โจมตีโจมตีตีแม่นนะครับ cri damage แล้วก็บล็อกนะครับ พลังตอนนี้ของผมอยู่ที่ 52,000 นะครับ 400 ผมลองถอดดูนะฮะ พลังนะครับเหลือ 40,000 เลยนะ ก็คือลดไปค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะ
力を見せてやる。
ก็อย่าลืมกดไลค์
並盛り中2
กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับ
レギン
เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
触らつない。
売られた喧嘩は買う主義だ。